วิดีโอสาธิตการสร้างแฟ้มสะสมผลงานอิเล็กทรอนิกส์ e-portfolio หน่วยที่ 2 การใช้งาน Google Drive Google Drive เป็นการพัฒนาและการประยุกต์การใช้แฟ้มสะสมผลงานอิเล็กทรอนิกส์ e-portfolio ในการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยใช้ Google Drive เป็นการให้บริการพื้นที่สำหรับการสร้างและการจัดการเอกสารของ Google ที่ทำให้สามารถใช้ไฟล์ แบ่งปันไฟล์ และแก้ไขไฟล์ร่วมกัน จากทุกที่ที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ด้วยอุปกรณ์ที่หลากหลาย ซึ่งสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานของครูได้หลากหลาย การใช้งาน Google Drive 1. แนะนำ Google Drive Google Drive เป็นบริการจาก Google ที่ทำให้เราสามารถนำไฟล์ต่างๆ ไปฝากไว้กับ Google ซึ่งทำให้เราสามารถใช้ไฟล์เหล่านั้นจากที่ไหนก็ได้ ไม่เพียงแค่ฝากไฟล์เท่านั้น คุณยังสามารถแบ่งปันไฟล์กับคนที่คุณต้องการ และสามารถแก้ไขร่วมกันจากอุปกรณ์ที่หลากหลาย 2. การเข้าเว็บไซต์ของ Google Drive ให้ล็อกอินด้วยอีเมลของ Gmail โดยสามารถทำได้ 2 วิธี คือเข้าผ่าน Google App และเข้าผ่าน Google Drive 1. การเข้า Google Drive ผ่าน Google App สามารถทำได้ดังนี้ 1. คลิกปุ่มลงชื่อเข้าสู่ระบบ 2. ล็อกอินด้วยอีเมล 3. คลิกที่สัญลักษณ์ 9 จุด หรือ Google App 4. คลิกเลือก Drive 2. การเข้า Google Drive ผ่าน drive.google.com โดยไปที่หน้าเว็บแล้วล็อกอินผ่านอีเมลของ Gmail 3. การตั้งค่า Google Drive เป็นการเปลี่ยนเมนูเป็นภาษาไทยใน Google Drive ได้ที่เมนูที่เป็นรูปฟันเฟือง โดยสามารถทำได้ดังนี้ 1. คลิกที่ปุ่ม 2. เลือก Setting 3. เลือก Change Language Setting 4. คลิกเพื่อเข้าสู่การเปลี่ยนภาษา 5. เลือกภาษาไทย 6. คลิกที่ปุ่ม Done 4. การอัปโหลดข้อมูลสู่ Google Drive และสร้างโฟลเดอร์ 1. การอัปโหลดข้อมูลจากคอมพิวเตอร์เข้าสู่ Google Drive สามารถอัปโหลดไฟล์ต่างๆ ได้มากมาย ทั้งไฟล์เอกสาร ไฟล์วิดีโอ ไฟล์รูปภาพ เป็นต้น โดยทำตามขั้นตอนดังนี้ 1. คลิกที่ปุ่ม Drive ของฉัน 2. เลือกอัปโหลดไฟล์ 3. เมื่อเลือกไฟล์ที่อัปโหลดแล้วให้คลิก Open 4. รอการอัปโหลดให้ได้ 100% โปรแกรมจะปรากฏหน้าต่างแสดงผลการอัปโหลดไฟล์ ให้รออัปโหลดไฟล์จนเสร็จแล้วไฟล์จะไปปรากฏที่หน้า Google Drive 2. การสร้างโฟลเดอร์ สามารถทำได้ดังนี้ 1. คลิกปุ่มไดรฟ์ของฉัน 2. เลือกโฟลเดอร์ใหม่ 3. พิมพ์ตั้งชื่อโฟลเดอร์ 4. คลิกที่ปุ่มสร้าง 3. การลบโฟลเดอร์ สามารถทำได้ดังนี้ 1. คลิกขวาที่โฟลเดอร์ที่ต้องการลบ 2. เลือกลบ 4. การเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ สามารถทำได้ดังนี้ 1. คลิกขวาที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการเปลี่ยนชื่อ 2. เลือกเปลี่ยนชื่อ 3. พิมพ์ชื่อที่ต้องการเปลี่ยน 4. คลิกปุ่มตกลง 5. การเปลี่ยนสีโฟลเดอร์ สามารถทำได้ดังนี้ 1. คลิกขวาที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการเปลี่ยนสี 2. เลือกเปลี่ยนสี และจะปรากฏสีให้เลือก สามารถเลือกสีที่ต้องการเปลี่ยนได้เลย 5. การดาวน์โหลดไฟล์จาก Google Drive ไปสู่คอมพิวเตอร์ สามารถทำได้ดังนี้ 1. คลิกขวาที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการดาวน์โหลด 2. เลือกการดาวน์โหลด 6. การแชร์ไฟล์ใช้ร่วมกัน 1. การแชร์ไฟล์ให้กับผู้อื่นสามารถทำได้ดังนี้ 1. คลิกขวาที่ไฟล์ที่เราต้องการแชร์ 2. เลือกแชร์ 3. พิมพ์อีเมลที่ต้องการแชร์ 4. คลิกส่งเพื่อส่งไปยังอีเมลที่ต้องการแชร์ 2. การแชร์ไฟล์ให้บุคคลทั่วไปเข้าถึงไฟล์ที่เราต้องการแชร์ สามารถทำได้ดังนี้ 1. คลิกขวาที่ไฟล์ที่เราต้องการแชร์ 2. เลือกแชร์ 3. คลิกการตั้งค่าการแชร์ 4. เลือกขั้นสูงเพื่อตั้งค่าการแชร์ 5. คลิกเปลี่ยน 6. เลือกเปิดสาธารณะทางเว็บเพื่อให้ผู้อื่นสามารถเข้าถึง 7. คลิกปุ่มบันทึก 8. Copy Link เพื่อส่งให้เป็นสาธารณะ 9. คลิกปุ่มเสร็จสิ้น 7. การนำลิงก์ไฟล์ที่แชร์ไปไว้ในเว็บ ePortfolio ให้ไปที่แก้ไขหน้าเว็บ แล้วให้เลือกเพิ่มหรือนำลิงก์ออก สามารถทำได้ดังนี้ 1. คลิกเพิ่มหรือนำลิงก์ออก 2. พิมพ์ชื่อไฟล์ 3. ใส่ URL ที่ Copy Link แล้ว 4. ต้องการให้ลิงก์เปิดหน้าต่างใหม่ ให้คลิกในช่องเปิดลิงก์นี้ในหน้าต่างใหม่ 5. คลิกปุ่มตกลง